กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ก็เดินทางมายังบ่อน้ำพญานาคพันปีเนาะครับเนาะ ก็คืองวดก่อนร่างทรงเพิ่นมาลงอยู่นี่ เพิ่นให้เข้าไป 980 กะตัดเลนสองตัวก็เข้าสองตัวบนเนาะครับ FC ครับ มื้อนี้พ่อไสวพารวยก็เดินทางมาติดตามแนวทางกับร่างทรงเพิ่นเช่นเคยครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังจัดพิธีอยู่นะครับเด้อ FC เฮาก็สิเข้าไปพร้อมกัน คนกำลังมาหลายเนาะครับเนาะ ตามพ่อไสวพารวยไปนะครับเด้อ ก็ขอความอนุเคราะห์กับ FC ทุกท่านให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวนะครับ ขอความอนุเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง ขอนิ้วมือ กดนิ้วมือขึ้นคนละครั้งเนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังทำพิธีกันอยู่ เฮาก็สิไปทันพิธีพอดีนะครับ FC ครับ ตามพ่อไสวพารวยไปครับกราบสวัสดี
จงเจริญเด้อ กาเยนะ วาจายะ วะ จิตัสสะ วา อิมัง สิริสัตตนาคราชนามกัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา สัพพัง โสตถี ภะวันตุ เมจงเจริญเด้อ
FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ก็เดินทางมายังบ่อน้ำพญานาคพันปีเนาะครับเนาะ ก็คืองวดก่อนร่างทรงเพิ่นมาลงอยู่นี่ เพิ่นให้เข้าไป 980 กะตัดเลนสองตัวก็เข้าสองตัวบนเนาะครับ FC ครับ มื้อนี้พ่อไสวพารวยก็เดินทางมาติดตามแนวทางกับร่างทรงเพิ่นเช่นเคยครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังจัดพิธีอยู่นะครับเด้อ FC เฮาก็สิเข้าไปพร้อมกัน คนกำลังมาหลายเนาะครับเนาะ ตามพ่อไสวพารวยไปนะครับเด้อ ก็ขอความอนุเคราะห์กับ FC ทุกท่านให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวนะครับ ขอความอนุเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง ขอนิ้วมือ กดนิ้วมือขึ้นคนละครั้งเนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังทำพิธีกันอยู่ เฮาก็สิไปทันพิธีพอดีนะครับ FC ครับ ตามพ่อไสวพารวยไปครับ
กาเยนะ วาจายะ วะ จิตัสสะ วา อิมัง สิริสัตตนาคราชนามกัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา สัพพัง โสตถี ภะวันตุ เม
กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ก็เดินทางมายังบ่อน้ำพญานาคพันปีเนาะครับเนาะ ก็คืองวดก่อนร่างทรงเพิ่นมาลงอยู่นี่ เพิ่นให้เข้าไป 980 กะตัดเลนสองตัวก็เข้าสองตัวบนเนาะครับ FC ครับ มื้อนี้พ่อไสวพารวยก็เดินทางมาติดตามแนวทางกับร่างทรงเพิ่นเช่นเคยครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังจัดพิธีอยู่นะครับเด้อ FC เฮาก็สิเข้าไปพร้อมกัน คนกำลังมาหลายเนาะครับเนาะ ตามพ่อไสวพารวยไปนะครับเด้อ ก็ขอความอนุเคราะห์กับ FC ทุกท่านให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวนะครับ ขอความอนุเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง ขอนิ้วมือ กดนิ้วมือขึ้นคนละครั้งเนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังทำพิธีกันอยู่ เฮาก็สิไปทันพิธีพอดีนะครับ FC ครับ ตามพ่อไสวพารวยไปครับ
จงเจริญเด้อ กาเยนะ วาจายะ วะ จิตัสสะ วา อิมัง สิริสัตตนาคราชนามกัง อะหัง วันทามิ สัพพะทา สัพพัง โสตถี ภะวันตุ เม
เมืองให้กระเดื่องว่าดินพื้นแผ่นสยาม ถึงยามงามดีทีนอละแม่นวันนี้ ฤกษ์ดีมงคล สาธุชนว่าหลายหลั่งร่วมใจได้ บูชาว่าบูชาพร้อมความ ลำแยงว่าลำแยงแน่ทอนนา
มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งร่างทรง เพิ่นกำลังลงทรงนะครับเนาะ เอามาแล้วครับ คือสังเกตเบิ่งมือนะครับเด้อ เอฟซีครับ ให้สังเกตเบิ่งมือเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด แล้วเพิ่นก็สิมาบอกอีกทีหนึ่งว่าเพิ่นสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ เอฟซีครับ คือ 5 นิ้วยกขึ้นกับนิ้วโป้ข้างหนึ่งเด้อครับเด้อครับ เอฟซีครับ แล้วก็เอามือค้ำหัว
เสียงไมค์ไว้อะ มันจักติดลิขสิทธิ์บ่ติด
อ๋อ แต่ว่า
เคยได้ยินมันเป็นเพลงของทาง
ผุดผ่องในมโนใจสู่คำ ศรัทธานำ ฮอยธรรมพระศาสดา บุญฮักษาพลาธรรมนำทาง
คือเอามือ 5 นิ้วค้ำหัว แล้วก็ยกนิ้วโป้ขึ้นนิ้วหนึ่งได้ครับเด้อ มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นาทีที่พันก่อนยังเอื่อยไหลไหล
ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ติดเหรอ
ปิดนะ ปิดเสียงนะ
ปิดไม่ทัน
ปิดเลย ปิดเลย
เอฟซีครับ มือข้างนิ้วยกขึ้นนิ้วโป้ข้างหนึ่งแตะหัวข้างซ้าย อีกข้างหนึ่ง 5 นิ้วแตะอยู่หัวข้างขวาเด้อครับเด้อ เอฟซีครับ ให้เบิ่งเอานะครับเนาะ คือสิเป็น 5665 นะครับ โอ้ 51 5115 นะครับ เอฟซีครับ
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไหว้เพื่อบู
ที่เสียงเงียบหายไปเมื่อกี้นี่ เป็นเพลงที่ย้านติดลิขสิทธิ์เนาะครับเนาะ ก็เลยปิดเสียงไว้ บาดนี้ปู่เพิ่นมาลงมาเด้อครับ เอฟซีครับ ปู่เพิ่นมาลงครับ
บูชาคุณพระพุทธ บูชาคุณพระพุทธ ที่ได้ตรัสรู้
ผู้ เพิ่นโชคดีเพิ่นก็สิมาลำนะครับเด้อ
ที่ได้ตรั
เพิ่นโชคดีก็มาลำนะครับเนาะ บาดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเฮาก็คอยฟังไปครับ เอฟซี ครับ
บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรมที่ได้นำคำสอนมา ที่ได้นำคำสอนมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ที่ดำรงพระวินัย ที่ดำรงพระวินัย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
คันมันติดลิขสิทธิ์ เอฟซี ครับ พ่อไสวก็สิได้หยุดคลิปนะครับเด้อ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้นะครับเนาะ ว่าเพลงใดเป็นเพลงลิขสิทธิ์แน่ เพราะว่าเพิ่นเปิดเอาไว้นะครับเนาะ เอฟซี ครับ เพิ่นเห็นงูนะครับ เอฟซีครับ โอ้ เห็นฮอยว่าซั่นครับ เห็นฮอยครับ ไปเบิ่งฮอยนะครับเนาะ เอฟซีเห็นนะครับเด้อ 735 ครับ เอฟซี เพิ่นเห็นเลขครับ เพิ่นเห็นเลขอยู่ครับ เห็นเลขอยู่หั่นครับ เอฟซี แต่ว่าเอฟซีสิเห็นบ่นะครับเนาะ มันเป็นตัวกลับ เพราะว่าไฟสะท้อนมาทางพุ่นครับ เพิ่นกำลังบวงสรวงอยู่ครับ เอฟซี เห็น 735 นะครับ เอฟซีครับ เอา เพิ่นเขียนให้แล้วเด้อครับ เอฟซี 735 เนาะครับเนาะ เอฟซีครับ เออ เพิ่นเห็นกันลืมๆ เห็นกันทุกคนนะครับเด้อ เอฟซีครับ อยู่แป้น แผ่นที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 แผ่นที่ 8 ครับ เอฟซี เห็น 735 นะครับเด้อ เอฟซีครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ เนาะครับเนาะ ครับเด้อ เอฟซี โอ้ เห็นแล้วครับ 735 ครับ เอฟซีครับ เห็นบ่ครับ เอฟซีครับ 735 อยู่ไม้กระดานครับ เอฟซี พ่อไสวก็เห็นอยู่นะครับ แผ่นที่ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 แม่นนะครับ เอฟซีครับ ชัดเจนนะ ฮะ ตัวเดียวกันบ่ ฮะ 75 โอ้ อยู่ไม้กระดานตัวเดียวครับ เอฟซีครับ เพิ่นเห็นกันอยู่ไม้กระดานตัวเดียวกันอีกนะครับเด้อ 75 ครับ เอฟซีครับ อยู่ไม้กระดาน 735 นะครับ เอฟซีครับ เลขโผล่ขึ้นไม้กระดานนะครับ เอฟซีครับ เอฟซีเห็นบ่ครับ เลขโผล่ขึ้นไม้กระดานนะครับเนาะ ตัวเลขโผล่ขึ้นไม้กระดานนะครับ เอฟซีครับ แต่ว่าไปเบิ่งฝั่งพุ่นมันถืกแสงแดดเขาสิเห็นนะครับเนาะ มาเบิ่งทางพี้กันเห็น 735 กัน โอ้ย พ่อไหวเห็นแล้วครับ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะครับ เอฟซีครับ
เออ ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็
อันนี้ก็ 75 เหมือนกันนะครับ เอฟซีครับ
ตัวเลขก่อนนะครับเนาะ
ครับ
ครับ เอฟซีเห็นบ่ครับ เอฟซีเห็นบ่
เป็นบังเอิญนะครับนะ เอฟซี บ่น่านะครับ เพราะว่าเลขขึ้นเลยครับ เพิ่นบวงสรวงครับ เอฟซีครับ
พ่อไว้เห็นตัวไหนครับ
เลข 735 ขึ้นเต็มๆ อันนี้ฝั่งนี้ก็ขึ้น 75 นะครับ เอฟซี
อยู่ไหนครับพ่อไว้ 75 ครับ
นั่นนี่ นั่นนี่
โอ้
ขึ้น เห็นเลยเนาะครับเนาะ ตัวเลขโผล่ขึ้นมากระดานอยู่ศาลปู่ย่าครับ เอฟซีครับ 735 นะครับ เอฟซีครับ
ครับ วันนี้ไม่ได้ขอโทษขออภัยด้วยครับ
เพราะว่าเฮาส่องเข้าไปนี่
ศาลปู่นะครับ
ทั้งนี้เห็นครับ 735 นะครับ เอฟซี ปู่เอามือเข้าไปซี้ให้แน่ ค่อยสิเห็น ลองเอามือเข้าไปซี้แล้วพ่อจะถ่ายให้ ไป นั่นละ นั่นละ แม่นละ เออ ซี้เลย ซี้เลย
5 นะครับเนาะ
เดี๋ยวเอามือซี้ไว้ ซี้ไว้
อันนี้ 5 ครับ อันนี้เลข 5 ครับ
เออ เอามือซี้ไว้เด้อ ซี้ไว้เด้อ
อันนี้เลข 5 ครับ
เออ อ่ะ โอเค
อันนี้เลข 3 ครับ
ครับ
อันนี้เลข 7 ครับ
แม่นครับ แม่นครับ เห็นป่ะครับ เอฟซีครับ 735 นะครับ เอฟซีครับ ชัดเจนแล้วครับ 735 ครับ เอฟซีครับ
5 ครับ
ครับ แม่นครับ อ๋อ
อันนี้เลข 3 ครับ
ครับ
อันนี้เลข 7 ครับ
ครับ อันนี้ขึ้นบ่เป็นคนไปเขียนไปขีดไว้เด้อครับ เอฟซีครับ บ่มีคนไปขีดไปเขียนไว้เด้อครับ เอฟซี เป็นเองนะครับ คนขึ้นนั่งอยู่ตลอดเวลานะครับ เอา ให้อากาศใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ เอฟซีครับ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้สื่อนะครับเนาะ เอฟซีครับ ชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับ เอฟซีครับ